นี่คือไฟจากไฟ light bar แท่งเดียวนะครับ สวัสดีครับ คืนนี้เราจะมาทำการ ทดสอบประสิทธิภาพของไฟรุ่น ST3303 ที่เห็นสว่างอยู่ตอนนี้เป็นไฟ ในโคมชื่อว่าไฟ Parking Light ซึ่งเมื่อสตาร์ทรถมันจะติด นะครับ เปิดไฟครับ นี่คือไฟจากไฟ light bar แท่งเดียวนะครับ รุ่น ST3303 Pro ความสว่างให้ประมาณนี้ครับ ปิดไฟครับ เปิดไฟครับ ปิดไฟครับ ปิดครับ ปิดแล้วนะครับ เปิดครับ มาเป็นลำเลยนะครับ แสงมาเป็นลำเลยนะครับ ปิดครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณครับ